เฮ้ยติโอ้ โห ถ้ำโคตรใหญ่ทุกคน ฟางข้าว โอเคขอบคุณค่ะ รอดตายแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคน เย้ ก็สำหรับในวันนี้ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็น Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบจุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะ ก็หลายๆคนเรียกร้องอยากให้บุ๋มมาเล่นเวอร์ชันนี้บุ๋มก็มาตามคำเรียกร้องแล้วนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือบุ๋มอยากเล่นเองนะคะทุกคนเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีต้นไม้เชอรี่นี่ไงล่ะ โอ้ my god คือแบบนี่คือจุดประสงค์หลักที่เรามาเล่นในซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้นะคะทุกคนก็เอาเป็นว่าเป็นการเอาชีวิตรอดซึ่งบุ๋มเองก็ไม่รู้ว่าจะจบตอนไหนเหมือนกัน งั้นเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ถือซะว่าเล่นรอซีรีส์ใหญ่ของบุ๋มแล้วกันนะ มาเริ่มต้นขอตัดไม้ก่อนเลย แล้วไม้มันอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค เป็นไม้เชอรี่นะคะทุกคนนี่เลยเชอรี่หลอกตัดมาแล้วคือแบบอืม น่ารักทุกคน และภารกิจแรกของบุ๋มในวันนี้นะคะ ก็คือบุ๋มเนี่ยจะต้องทำการมีชุดเกราะให้เต็มตัวให้ได้ แล้วก็สร้างบ้านหนึ่งหลัง ซึ่งบุ๋มอาจจะสร้างเป็นบ้านที่ไม่ใช่บ้านตัวเองก็ได้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านของชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย เปลี่ยนให้มันเป็นหมู่บ้านสีชมพูกันค่ะทุกคนนั่นนะและหากใครอยากให้บุ๋มเล่นยาวๆอย่าลืมกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะ วันนี้พูดมาเยอะละ เดี๋ยวก็ตัดไม้ก่อนแป๊บนึงค่ะ โอเคได้ไม้มา เป็นที่เรียบร้อยต่อไปทำอุปกรณ์อย่างรวดเร็ว นี่โต๊ะคราฟของเรามาแล้วค่ะ แล้วก็ทำอุปกรณ์ไม้ไปก่อน เพราะว่าอุปกรณ์หินเดี๋ยวค่อยตามมาอีกทีนึง ไปแบบรวดเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องลงไปหาเหล็กอีกนะคะอุ้ยข้างล่างมี monster ด้วยปึ๊บนี่ที่ขุดมันแหละ โอ้ยโอเค ตรงนี้มีถ่านหินด้วยอ่ะ กลัวนะ แต่อยากได้ถ่านหิน ได้ไปต่อสู้แบบไม่ต้องกลัว มีดาบ มีอันนี้ โอเค อ่ะ ได้อยู่ทุกคนเฮ้ยติโอ้ โห ถ้ำโคตรใหญ่ทุกคน บ้าไปแล้ว ฮึบ อยากได้แค่เหล็กก็เจอถ้ำมโหฬารแบบนี้ มันช่าง ยั่วยวนใจเหลือเกิน แต่ยังค่ะ ตอนนี้บุ๋มต้องได้เหล็กนะคะ ซึ่งมองไปไม่เจอเหล็กเลย งงมากชีวิต <gasps> เจอสิ่งนี้สิคะ หินให้ได้มากที่สุดเพื่อไว้เผาเหล็กของเรานะคะ ไว้ บูมเลย โอเค แค่นั้นแหละ อ่า เจอเหล็กแล้ว มา เอาหลายๆเม็ดหน่อยนะ อย่าบอกว่าเม็ดเดียว โอเค รู้เรื่อง ขอบคุณค่ะ อ่า มีอีกเม็ดนึงตรงนี้ แต่การจะได้ครบเซตนั้น ผมว่ามันต้องเยอะกว่านี้ ดังนั้นเดี๋ยวปล่อยน้ำลงนะคะทุกคน อืม <laughs> เป็นวิธีที่ดี ว่าทุกคนดูถ้ำนี่สิ โอ้โห ลงแบบ safety ที่สุดนะจ๊ะ มา คนอื่นเขาอาจจะตั้งรกรากนะคะ เราเปล่าค่ะ เรารีบ เราจะตั้งภารกิจขึ้นมาในแต่ละ อี พี นะคะ เพื่อที่บุ๋มจะได้ไม่เปื่อยจนเกินไป เป็นว่า อี พี ต่อไปทุกคนอยากให้บุ๋มทำภารกิจอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เล่นอันนี้ไปนานๆนั่นเองนะ โอเค โอเค บุ๋มยังไม่อยากตายตั้งแต่วันแรกนะ เพราะจริงๆ ฮึบ อ่า ได้อยู่ ว้าว มีอยู่ค่ะ เยี่ยม โอ้ย ถ้าบุ๋มตกตายเมื่อกี้นะ ไม่ได้ วันแรกนี่คือห้ามตายเลย ไม่งั้นเสียหน้าแน่ ชึบ หืม เยอะด้วยตรงเนี้ย ได้มาสิบกว่าเม็ดยังไม่พอค่ะ ไหนจะอุปกรณ์อีก ต้องเยอะกว่านี้ อาหารก็ไม่มีซะด้วย แล้วห้าวจัด เออ แค่นั้นแหละ โอ้โห เหล็กเยอะมาก ต้องแบบนี้สิ ฝั่งนู้นก็มีอีกค่ะ ขอแวะหน่อย สักเม็ดก็ยังดีนะ โอเค เม็ดหนึ่งจริงๆด้วย บ้านของเราไม่สิ กลับหมู่บ้าน ก่อนที่เราจะหิวไปมากกว่านี้ แล้วเสี่ยงตายไปมากกว่านี้นะคะ เราจะหลงไหมมาดูกันค่ะ โอเค เกือบแล้วค่ะทุกคน บุ๋มบอกคำเดียวเลยว่าเกือบ หิวมากตอนนี้ หมู่บ้านพอจะมีข้าวมีอะไรให้เรากินหน่อยไหม ขอสักนิดนึง ก่อนที่เราจะตุย ฟางข้าวไปไหนหมด อาหารไปไหนหมด ฟางข้าว โอเค ขอบคุณค่ะ รอดตายแล้วค่ะทุกคน นอนนี่แล้วกัน ตอนนี้ผมต้องทำข้าวกินก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน ลุงเราขอนอนหน่อย ขอบคุณค่ะ โอเค ในที่สุดนะคะ ก็เช้าสักที เดี๋ยวไปหาที่อยู่ใหม่ ไม่อยากรบกวนลุง บุ๋มอยากจะเลือกบ้านสักหลังหนึ่ง แล้วก็เอามารีโนเวทเป็นบ้านหลังแรกนะคะ หลังนี้ดีไหม อืม น่าสนใจไม่มีเตียงด้วย น่าจะไม่มีใครรบกวนเรานะคะ ก็เอาตรงนี้แหละ เผาแร่ไว้ อือฮึ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน อย่างแรกที่เราต้องไปทำในตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวเอาเหล็กที่เผาเสร็จแล้วนะคะ เอามาทำเป็นอุปกรณ์ เพื่อที่บุ๋มจะได้ไปหาของมาทำให้บ้านหลังนี้ เต็มไปด้วยสีชมพูแล้วก็สีอื่นๆที่แบบ อืม น่ารักอะไรอย่างนี้ ก็นี่ โอเค แค่นี้พอค่ะ เอาตรงนี้ก่อนเลยค่ะ เสียงบล็อกไม้ใหม่นี่มันแบบดุบดิบได้ใส่มากทุกคน ดูสิเดี๋ยวปลูกไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวบุ๋มตัดไปหมดเนี่ย ทัศนวิสัยมันจะไม่สวยเอา โอเค ได้มาหกสิบกว่า โอ้ เอมเมอรัลเหรอ เจอกันตรงนี้เลย อ๋อ ว่าแล้วบุ๋มก็ควรจะมีหินนะคะ เอาไปทำโครงบ้านทำอะไรสักหน่อย เออ โอเค ตอนนี้ อุ้ย ถ่านหินเก็บเพิ่มหน่อยดีกว่า นึกว่ามีเยอะแล้วนะคะ บุ๋มเอาไปเผานั่นน่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้อยากได้ไม้โอ๊กด้วยอ่ะ มีหนึ่งต้นเพียวๆตรงนี้ ที่พอจะตัดแล้วไม่ทำให้แถวบ้านเรามันดูสวยน้อยลง นี่ไง เก็บ sapling กลับบ้านด้วยค่ะ เอาไปทำเป็นฟาร์มต้นไม้ก็ได้ บุ๋มต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้มันกลายเป็นบ้านที่แสนสวยสักที เริ่มจากเปลี่ยนตรงนี้ก่อนเลย อ่า เป็นสีชมพู แค่นี้ก็รู้สึกถึงความสวยละ <laughs> ยังยัง <laughs> เอาคนบอกยังพี่ อ่าฮะ ยื่นออกมาฝั่งนี้ด้วยดีกว่า สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะคะ เอาให้หมดเลย ทั้งหลังบอกเลย ปึ๊บปึ๊บ อือฮึ ฝั่งนี้ด้วย นี่ รีโนเวทบ้านแล้วหนึ่ง ต้องเปลี่ยนอีกเยอะนะคะ บุ๋มบอกเลย ปึ๊บปึ๊บ อืม ก็ตรงนี้ก็จะมีพวกหินวางหน่อย ไปเลยนะ อือฮึ อืม โอเค เหลือข้างหน้า เปลี่ยนให้หมด อือฮึ แต่บุ๋มคิดว่าเราสามารถวางเป็นบันไดได้นะคะ อ่าฮะ แล้วเราก็ โอ้ มันน่าจะสูงไปหน่อย <laughs> มันน่าจะสูงไปหน่อย เอาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนให้มันมี trapdoor เพิ่มขึ้นมา อ่า น่าจะได้นะคะทุกคน นี่ เฮ้ย น่ารักอยู่นะ เอาดี แต่เปลี่ยนตรงนี้หน่อย บอกแล้วว่าทุกอย่างมันจะกลายเป็นสีชมพู รวมถึงประตูด้วย <laughs> ประตูด้วยเหรอ ก็ได้อยู่อ่ะ ไม่แย่ค่ะ ต่อไปตรงนี้บุ๋มต้องทุบออกให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เดินเข้าไปในห้องนี้ได้ อ่า ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยน ปึ๊บ เปลี่ยนหมดอะ ใส่สีชมพูซะ อืมฮึ แต่ตรงข้างล่างนี่มันควรจะเป็นไม้สีชมพูด้วย ปึ๊บ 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 โอเค พื้นบ้านนะคะ แต่พื้นบ้านอยากให้เป็นไม้โอ๊ก แปลกไหม <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่ามันควรจะมีอะไรสักอย่างมาตัดกันนะคะ โอเค ไม้โอ๊กวาง จริงๆ ถ้ามีไม้ขาวก็จะใช้เป็นไม้ขาวนะคะ แต่ว่าแถวนี้มีแต่ไม้โอ๊กเท่านั้น โอเค ได้อยู่นะ โอเคนะ ขอตัดขนแกะหน่อยลูก มีกี่คน อันเดียว โถ่เอ้ย บุ๋มต้องไปขโมยเตียงชาวบ้านอีกแล้วสินะ บ้านหลังนี้ล่ะ อ๋อลุง ขอนอนก่อนนะ ค่อยว่ากันอีกทีนึง ขอนอนก่อน โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องตามหาไม้นะคะทุกคน เพื่ออะไร เพื่อมาทำให้บ้านเรามันสมบูรณ์กว่านี้ บุ๋มอยากได้ไม้สีเข้มหรือไม่ก็ไม้ขาวไปเลย เอ๊ะ หรือว่าเราจะให้มันเป็นสีนี้ไปแล้วก็ใส่เป็นสีชมพูแทน มันแปลกๆอ่ะ บุ๋มว่ามันทำได้สวยกว่านี้ แป๊บหนึ่งนะ เหมือนข้างล่างเนี่ย โอ้โห มีหมู่บ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวขอลงไปดูหน่อย โอ้ ตรงนั้นมีป่า โอเค ความหวังใหม่มาแล้วค่ะ อย่างนี้บุ๋มก็ทำฟาร์มแบบว่าพวกวิลเลจเจอร์ได้ง่ายแล้วสิคะทุกคน ตอนนี้ยังไม่ได้โดของในแบบว่า <laughs> บ้านชาวบ้านเลย มีอะไรให้โดบ้างไหมฮัลโหล อ๋อ ขนแกะ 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 โอเค แค่นี้บุ๋มก็มีเตียงของตัวเองได้แล้ว ขอบคุณค่ะ เริ่มปฏิบัติการตัดไม้ขาวกันเลยค่ะโอเค คงจะได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคนปะ หาดอกไม้สวยๆไปทำเตียงหน่อยดีกว่า นี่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  อันนี้ก็ได้ โอเค สักสองต้น บุ๋มแวบไปตัดดอกใบไม้พอดีเลย เอามาโปะบ้านนะคะ บุ๋มจะเปลี่ยนไม้พวกนี้ออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นไม้ขาว แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นไม้สีชมพู เป็นไง สวยทุกคนบุ๋มบอกเลยมันจะสวย อืมโอเค ตอนนี้บ้านเราไม่มีหลังคาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ บุ๋มต้องรีบทำหลังคาไปใส่โดยด่วนเลย โอ้อันนี้ก็จะหมด เดี๋ยวต้องทำอันนี้เพิ่มสักหน่อย เพราะว่าพวกบันไดกับหัวก็สำคัญ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงดีไซน์อะไรมากนะคะ เพราะว่าคิดไม่ออกเหมือนกัน แต่จริงๆอะ ถ้าบุ๋มมีของเยอะกว่านี้ บุ๋มจะเปลี่ยนให้มันเป็นอีกหลังนึงแล้วก็ได้ แต่ตอนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน จริงๆอาจจะมีสองชั้น เอ้ย สองชั้นน่าสนใจแฮะโอเค บุ๋มว่าบุ๋มควรทำชุดเกราะก่อนที่จะไม่มีเหล็กเหลือพอ กางเกง เสื้อ รองเท้า ว้าฮ่าฮ่าไม่พอสำหรับหมวกจริงด้วย อุ้ยค่ำแล้วค่ะ ทำเตียงนอนดีกว่า หรือสองเตียงไปเลย โอเค อืม สายรุ้งสวยมาก ไปตัดไม้สีชมพูเพิ่มอีกสักสองต้นนะคะ น่าจะพอ คือแบบคิดอะไรออกแล้วแบบอยากทำตอนนี้เลย <laughs> เป็นคนรอไม่ค่อยได้นะคะ เอาต้นนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวปลูกคืนให้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำหลังคาตรงนี้ให้มันเสร็จๆสักที ก่อนที่ไม้บุ๋มมันจะหมดจริงๆ โอ้ยลุงลงไปสิ ทำไมชาวบ้านสนใจบ้านบุ๋มขนาดนี้ ไม่เคยเห็นบ้านสีชมพูใช่ไหมล่ะ บอกเลยนี่คือบ้านหลังแรกในหมู่บ้านด้วย ต่อไปก็เหลือหลังคาบ้านหลังนี้นะคะ โอเค ตอนนี้บุ๋มเริ่มรู้สึกว่าข้างบนนี้สูงมากนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเหลือแค่วางบันไดสีชมพูก็จะเรียบร้อยแล้ว ซึ่งบุ๋มสงสัยเหลือเกินว่าทำไมบุ๋มถึงตัดไม้มาไม่เคยพอ โอเค ก็ต้นใกล้บ้านโตสักที จะได้ไม่ต้องไปตัดไกลแล้วค่ะ ว้า ว้าย ว้าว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  แล้วตีเราทำไมอ่ะ What the ชาวบ้านไปฟ้องแน่เลยทุกคน ตาย ดีนะไม่ได้ตายคืนแรก อย่างน้อยนี่ก็คืนที่สามที่สี่ โอ้ไอรอนโกเลม เรามีเรื่องต้องชำระกันแล้วแหละ แต่รอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะ อืม โอ้ยนั่นไง เอาอีกแล้ว ยังไม่ทันจะทำอะไรเลยฮัลโหล อ่ะ โอ้ย โอ้ย อ่าอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย เอาไม่มา โอเค ตาย ตาย ตายไหมบุ๋มอะ เป็นการสู้ที่บุ๋มมาประมาทมากตอนเนี้ย ยังไม่มา ติดบั๊กเหรอ แก้แค้นสำเร็จสักที อืม อุ้ย ไม่ใช่แค่หนึ่งเม็ด สองเม็ด โอ้ ว้าว ขอบคุณค่ะ อย่างนี้บุ๋มก็ทำหมวกได้แล้วละสิ มา ขอนอนก่อนค่ะ เผาไว้เลย โอเค แล้วตอนนี้ก็ไม้ อืม เพิ่งได้นิดเดียวเองด้วยประเด็นอะ iron golem เก็บไปซะก่อนบุ๋มอะ โอเค แล้วก็ใส่สแลบ อืม แค่นี้ก็เรียบร้อย แล้วก็จะเหลือใส่กระจกใช่ไหมคะ ซึ่งบุ๋มยังไม่ใส่นะคะ ในครั้งนี้บุ๋มจะใส่เป็น trapdoor ไปก่อน เอาเป็น trapdoor ไม้โอ๊กล่ะ อืม หรือว่าจะเป็น trapdoor แบบนี้มันเป็นยังไง มันชมพูแบบไม่มีอะไรตัดเกินไปนะคะ งั้นใช้เป็น trapdoor ไม้โอ๊กจะดีกว่า วางไปก่อนนะ อุ๊ย ต้องไปวางจากข้างนอกสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลย เอาแล้วมาจากไหนกันนี่ฮัลโหล ฮะ งงมากชีวิต มันวันบุญต้องเจอกับอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย iron golem ตัวใหม่ โอ้ my god บุ๋มเจอศัตรูตัวใหม่แล้วค่ะทุกคน โอ้ย มันใช่เวลาไหมเนี่ยฮัลโหล โอ้ย แล้วขยันเกิดด้วยนะเนี่ย iron golem เนี่ย โอเค ก็บ้านของเราก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะสำหรับบ้านหลังแรก ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บุ๋มขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เย้อุ้ยแล้วก็ลืมตกแต่งใบไม้ ขอวางใบไม้สักหน่อยละกัน ไหนๆก็เอามาแล้วนี่ ค่อยดูน่ารักขึ้นหน่อย โอเค บ๊ายบาย ไปจริงๆแล้วค่ะ